Siriraj ยังเป็น โรงพยาบาล หมายเลขหนึ่งนะฮะ ของประเทศไทยอยู่ นะ ก็ หวังว่า ทาง คณะทางสตาฟของ Siriraj ก็ จะสามารถ ที่จะ รักษา status นี้ไว้นะครับ ที่จะทำให้ Siriraj เนี่ยเป็น สถาบัน การแพทย์ ที่ มีความ ก้าวหน้ามีมาตรฐาน แล้วก็ ให้บริการเป็นที่ประทับใจ แก่คนทั่วไป แล้วก็ ให้บริการ ให้คนเนี่ยได้เข้าถึงให้กว้างขวาง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาล ของ คนทุกชั้นนะ ฝากไว้โดยทั่วไปว่า ในฐานะที่ Siriraj เป็นสถาบัน เก่าแก่ สถาบันแรก แล้วก็ เป็นที่ สมเด็จพระราชบิดา นะได้ ทรงวางรากฐานไว้ แล้วก็ คงจะ ให้น้องๆที่เข้ามา ศึกษาในรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ย ได้ตระหนักถึงอันนี้ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ Siriraj เราเนี่ย คือหมายความว่า ถึงแก่ก็ เรียกว่าแก่ความรู้ไม่ใช่ว่าแก่เพราะอยู่นาน นะ ก็เป็นสถาบันที่ เรียกว่าเก่าแก่แล้วก็ มีความทันสมัยด้วย นะ แล้วก็มีการพัฒนา ให้ก้าวหน้า ทันต่อสถานการณ์ นะครับ